กันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านเจอกับกานิสตันเฮลซิงกินะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 4 ทุ่มนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูอยู่อันดับที่ 7 นะครับแข่งไป 16 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 7 แต้มมี 21 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 8 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 ค่า win rate อยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกานิสตันเฮลซิงกิเนี่ยอยู่อันดับที่ 10 นะครับแข่งไป 15 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 8 แต้มมี 13 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 8 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 ค่า win rate อยู่ที่ 12% นะครับส่วน Head to Head นะครับของทั้งคู่เจอกันมา 4 นัดนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับเอียงไปทางฝั่งทีมเยือนนิดหน่อยนะครับโดยเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ตูคูเนี่ยเอาชนะกานิสตันเฮลซิงกิได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดนะครับและแพ้กับกานิสตันเฮลซิงกิไป 2 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นกรานิสตันเฮลซิงกินะครับเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์ตูคูไปได้2-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 4 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอินเตอร์ตูคูเนี่ยทำเงินจากกานิสตันเฮลซิงกิไปได้ 1 นัดเสียไป 3 นัดจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะโหดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยอินเตอร์ตูคูนะครับออกไปเยือนอีคินัส IF นะครับเอาชนะไปได้7-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์ตูคูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 4 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 5 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนกานิสตันนะครับเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะห่วยนะครับโดยเสมอกับคู่แข่งไป 1 นัดแพ้ไป 4 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือน QPS นะครับแพ้กับ QPS ไป3-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของกานิสตันนะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป 4 นัดเจ๊าไป 1 นัดจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 1 ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูเนี่ยใช้งานมิคาเอลอันแมนไม่ได้นะครับแนวรับวัย 24 ปีเนี่ยต้องพักยาวนะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือนะครับใช้ขุมกำลังเซตเดิมลงสนามนะครับตามระบบ 4-2-3-1 นะครับพร้อมกับวางดาเลนสมิธนะครับประจำการเป็นหน้าเป้านะครับโดยมีอักเซลกูอาเม่นะครับยืนเป็นกลางรุกนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกานิสตันเฮลซิงกิเนี่ยพร้อมทุกจุดเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับและแผนในวันนี้นะครับจะใช้ในระบบ 3-5-2 นะครับพร้อมกับวางชากูไคฮันเน่นนะครับกับเบนจามินชาชานะครับคุมแดนกลางนะครับขณะที่คู่หูกองหน้าเนี่ยใช้เป็นโยอาคิมทาโทเซนนะครับราตะข่ายกับโมโมดูซ่านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับดูจากสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมแล้วนะครับฟอร์มเจ้าถิ่นเนี่ยคมอย่างชัดเจนนะครับและถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับน่าจะชิว3แต้มได้ไม่ยากนะครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้แบบนี้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับต่อไปที่อินเตอร์ตูคูนะครับเอาชนะได้3-1จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างลิงบี้เปิดบ้านเจอกับโคเปนเฮเกนนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเจ้าบ้านลิงบี้เนี่ยจบไปอันดับที่8นะครับแข่งไป22นัดชนะ6เสมอ5แพ้11แต้มมี23แต้มส่วนเกมในบ้านแข่งไป11นัดนะครับชนะ4เสมอ4แพ้3ค่า win rate อยู่ที่ 36% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโคเปนเฮเกนเนี่ยจบอันดับที่3นะครับแข่งไป22นัดชนะ14เสมอ3แพ้5แต้มมี45แต้มนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยแข่งไป11นัดนะครับชนะ7เสมอ2แพ้2ค่า win rate อยู่ที่ 63% นะครับส่วน Head to Head ใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนเนี่ยพับเก็บเรียบนะครับทั้ง5นัดเลยนะครับเอาชนะลิงบี้ไปได้นะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็เป็นโคเปนเฮเกนนะครับที่เปิดบ้านไล่ถล่มลิงบี้ไป 4-0 ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดนะครับก็เป็นโคเปนเฮเกนนะครับที่ทำเงินจากลิงบี้ไปได้ทั้ง5นัดเลยนะครับจบเกมสูงไป3จบเกมเจ้าไป2นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านลิงบี้นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้1นัดเสมอไป1นัดแพ้ไป3นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยลิงบี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะแลนส์โคนาไปได้ 4-0 นะครับในศึกกระชับมิตรนะครับส่วนแฮนดิแคปเนี่ยลิงบี้นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป2นัดจบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนโคเปนเฮเกนกันบ้างนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้3นัดเสมอไป1นัดแพ้ไป1นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยโคเปนเฮเกนนะครับเปิดบ้านเอาชนะซอนเดอร์ไจสกี้นะครับไปได้3-2 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของโคเปนเฮเกนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้2นัดเสียไป2นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้โคเปนเฮเกนเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้1-1.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านลิงบี้นะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับต้องรอเช็คความฟิตอย่างแมนนุสเยนเซ่นนะครับกองหลังที่เจ็บนะครับและนอกจากนี้นะครับจะไม่มีอันตีกุยอนเซ่นนะครับที่ย้ายไปเกนนะครับรวมไปถึงโทชิชูโคนี่นะครับที่ย้ายไปสโตมการ์ดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเสริมทัพมาใหม่เช่นกันนะครับโดยคว้ามาเชียสเฮโบนะครับกองหน้าจากคราโบเบียเนี่ยมาเสริมทัพอีกหนึ่งรายนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับโดยที่3ประสานแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นวิลลี่คูมาโดนะครับเฟรริกกิตเคียนะครับแล้วก็เซวาเมกนุสันนะครับที่จะลงบูนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโคเปนเฮเกนนะครับสภาพความพร้อมวันนี้พวกเขาขาดผู้เล่น4รายนะครับอย่างเอเลียสเยลเคิร์ตนะครับเอเลียสชาอูลี่วิลเลียนเคลนนะครับแล้วก็ยูนี่บาร์ยี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับและต้องรอเช็คความฟิตอย่างมิโคไลโบเลนเซนนะครับอาโนซาซานะครับแล้วก็อันเดียสคอเนลิอุสนะครับด้านการจัดทัพเนี่ยวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่3ประสานแดนหน้าใช้เป็นจอร์แดนคลาสสันนะครับอองลีออกาสันนะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอยูนุซี่นะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับกับ rate ที่เปิดมาให้นะครับทีมเยือนบุกมาต่อนะครับแนะนำอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยขุมกำลังดีกว่าเยอะนะครับบวกกับสถิติเจอกัน4ครั้งหลังเนี่ยก็เป็นโคเปนเฮเกนที่ชนะรวดนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับมองว่าฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์นะครับวันนี้ฟันธงให้โคเปนเฮเกนนะครับชนะที่ 2-0 จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นคู่ระหว่าง GAIS เปิดบ้านเจอกับ AIK โซน่านะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้าน GAIS เนี่ยอยู่อันดับที่ 7 นะครับแข่งไป 14 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 6 แต้มมี 22 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 7 นัดนะครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 1 ค่า win rate อยู่ที่ 71% นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน AIK โซน่านะครับอยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 แต้มมี 20 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 7 นัดนะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 ค่า win rate อยู่ที่ 14% นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่าง AIK โซน่าเนี่ยผลงานดีกว่าเยอะนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้าน GAIS เนี่ยเอาชนะ AIK โซน่าไปได้แค่ 1 นัดนะครับและแพ้ให้กับ AIK โซน่าไป 4 นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับต้องย้อนไปถึงปี 2017 นะครับเป็น AIK โซน่าเนี่ยเอาชนะ GAIS ไปได้ 1-0 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ GAIS นะครับทำเงินจาก AIK โซน่าไปได้ 2 นัดเสียไป 3 นัด จบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 4 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน GAIS นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัด เสมอไป 2 นัด แพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ย GAIS นะครับออกไปเยือนซีริอุสนะครับแพ้กับซีริอุสไป 3-1 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของ GAIS นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป 2 นัดเจ้าไป 1 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือน AIK โซน่านะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 นัด และแพ้ไปถึง 4 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ย AIK โซน่านะครับออกไปเยือนฮามสัตนะครับเอาชนะไปได้ 2-1 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของ AIK โซน่านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 2 นัด จบเกมสูงไป 3 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อนะครับที่0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของเจ้าบ้าน GAIS นะครับจะกลับมาใช้งานโยอาคิมอาเบิร์กนะครับกับวิลเลียมมิโลวานโนวิชนะครับ2ตัวหลักนะครับที่พ้นโทษแบนนะครับกลับมาเป็นตัวเลือกได้นะครับแล้ววันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีกุสตาฟกุเลนนะครับอเล็กซานดาอาโฮมสตอมนะครับแล้วก็เอวานเซริกนะครับเป็น3กองหน้าตัวเป้านะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน AIK โซน่านะครับเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างซันเดอร์เฟซาอีนะครับแล้วก็อาคิมอารีนะครับขณะที่มาตินเอลลิงเซนนะครับกับอาตอนซาเรทอสเนี่ยต้องรอทดสอบความฟิตอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับพร้อมกับวางยอนนิพิสตาร์นะครับออกสตาร์ทล่าตะข่ายกับโอมาฟาราสนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับดูจากภาพรวมเนี่ยฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับและสถานการณ์ในตารางเนี่ยก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับทว่า GAIS เนี่ยฟอร์มเข้าตากว่าเยอะนะครับกับราคาที่เปิดมาให้แค่นี้นะครับ วันนี้ฟันธงนะครับมองไปที่เจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับให้ GAIS ชนะที่ 2-1 จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างนิดนี่เปิดบ้านเจอกับลูบินคาซานนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเปิดฤดูกาลกันวันนี้นะเรามาดูที่ตารางคะแนนในฤดูกาลที่ผ่านมาของทั้งคู่กันก่อนนะครับเจ้าบ้านนิดนี่เนี่ยจบอันดับที่ 14 นะครับแข่งไป 30 นัด ชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 16 แต้มมี 30 แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป 15 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 ค่า win rate อยู่ที่ 46% นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนรูบินคาซานเนี่ยอยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับแข่งไป 30 นัด ชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 10 แต้มมี 42 แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป 15 นัดนะครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 6 ค่า win rate อยู่ที่ 40% นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างนิดนี่เนี่ยผลงานดีกว่านะครับโดยเอาชนะรูบินคาซานไปได้ถึง 4 นัด และแพ้กับรูบินคาซานไปแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยนิดนี่นะครับออกไปเยือนรูบินคาซานนะครับและเอาชนะไปได้ 1-0 ส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนิดนี่เนี่ยทำเงินจากรูบินคาซานได้ 3 นัดเสียไป 1 นัด จบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนิดนี่นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 นัด และแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยนิดนี่นะครับออกไปเยือนมาโดโนวิชนะครับแพ้กับมาโดโนวิชไป 2-0 ส่วนแฮนดิแคปนะครับไม่มีข้อมูลผมขอข้ามนะครับ แล้วมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนรูบินคาซานนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3 นัดเสมอไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยรูบินคาซานนะครับออกไปเยือนโลโคโมทีฟมอสโกนะครับเอาชนะได้4-3 ส่วนแฮนดิแคปนะครับไม่มีข้อมูลผมขอข้ามนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนรูบินคาซานเป็นต่ออยู่ที่0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้เสมอนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้2-2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2 ลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าถิ่นนิดนี่เนี่ยคาดการณ์วันนี้นะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแดนกลางวางเป็นนิมิโคไลคาลินสกี้นะครับคอยปั้นเกมกับลูก้าเวสเนอร์นะครับสนับสนุน 2 หัวหอกแดนหน้าอย่างออนเยนโคเซโกวิชนะครับแล้วก็ฮวนโบเซลลี่นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับรูบินคาซานเนี่ยการจัดทัพในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแดนกลางวางเป็นบ๊อบดานโยชิตนะครับกับอเล็กซานดาโตซอฟนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับและ 2 หัวหอกแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นเมียรินดาคูนะครับแล้วก็ดาดานนะครับคอยล่าสกอร์นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเลทเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อนะครับแนะนำนะครับอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่านะครับเนื่องจากนิดนี่เนี่ยได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะครับและเกมนี้เป็นเกมแรกของฤดูกาลนะครับแน่นอนนะครับต้องเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับแถมสถิติการเจอกัน4ครั้งหลังสุดเนี่ยก็ยังเป็นนิดนี่นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับชนะมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นนะครับเกมวันนี้อยู่รองนะครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์นะครับวันนี้ฟันธงนะครับลองไปที่นิดนี่นะครับเสมอกันที่ 1-1 จัดไป